Jetts Fitness ชวนสมาชิกพาร์ทเนอร์ร่วมออกกำลังกายสุด Exclusive ในงาน Jetts NEON Party เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ฟิตเนสยืนหนึ่งในไทยค่ะ ที่มีสาขามากที่สุดสำหรับ Jetts Fitness ค่ะ ล่าสุดถือฤกษ์ดี เก้า เดือน เก้า ค่ะ ชวนเหล่าสมาชิกพร้อมด้วยพาร์ทเนอร์มาร่วมออกกำลังกายกันแบบปาร์ตี้สุด Exclusive และเป็นกันเองในงาน Jetts NEON Party ค่ะ ที่ Jetts Black The Park พระราม สี่ ค่ะ ภายในงานค่ะมีกิจกรรมต่างๆ ให้ร่วมสนุกมากมาย ภายใต้แสงสีเสียงค่ะ เรียกเหงื่อบนแสงนีออนสะท้อนแสงค่ะ กับคลาสสุดพิเศษ Neon Class ค่ะ นอกจากนี้ค่ะภายในงานค่ะยังได้หนุ่มมิก้าค่ะ brand ambassador ของ Jetts Fitness ที่มาร่วมงานค่ะ เจอตัวหนุ่มมิก้าทั้งทีค่ะ ก็ไม่พลาดค่ะ ที่จะถามถึงความรู้สึกค่ะ ที่ได้มาร่วมงาน Jetts NEON Party ครั้งนี้ค่ะ รวมถึงขออัปเดตชีวิตส่วนตัวค่ะ ที่ตอนนี้แอบรู้มาว่าสาวเทย่าค่ะ ท้องลูกคนที่สองได้ หก เดือนแล้ว เราไปฟังหนุ่มมิก้าค่ะ พูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ก็ Jetts ก็เป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วครับพี่ผมก็ดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมกับ Jetts มา สอง ปี ซึ่งผมอยู่สโมสรทรูแบงคอกเราก็ได้ไปซ้อมที่ Jetts ประจำอยู่แล้วครับ ซึ่งส่วนตัวก็ได้มาที่นี่ทั้งที่นี่ทั้งที่เกสรที่เป็น Jetts Black เกสรแล้วก็ที่คอสโมเมืองทอง ซึ่งผมก็ไปประจำวันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีครับ จริงๆผมไม่ได้คิดว่าจะอลังการใหญ่โตขนาดนี้ แต่รู้แล้วว่า Jetts ตอนนี้ก็ถือว่า เป็นยิมที่ใหญ่มากในประเทศไทย แล้วก็เติบโตเรื่อยๆผมก็ก็ดีใจครับที่อยู่กับ Jetts มานานแล้วก็เห็นการเติบโตของ Jetts ในขนาดนี้ครับผม อย่างที่ทราบก็เป็นนักกีฬาแล้วก็เข้ายิมมาหลายต่อหลายปีแล้วเฉพาะที่เมืองไทยครับคือสำหรับผมคือ Jetts นี่ตอบโจทย์ คือสิ่งที่ที่ที่ผมกับ Jetts เข้าได้ดีก็ผมผมมาเล่น Jetts ก่อนที่เขาจะเรียกผมเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยซ้ำผมผมมาเล่นมาตอนนั้น สามสี่ ปีแล้วเขาก็แบบเออเห็นว่าเราใช้จริง แต่ก็ถามว่าทำไมผมมาใช้ผมก็มันมันก็มันสะดวกแล้วก็เข้าที่ไหนก็ได้ คือผมไปใช้สักห้าที่เลย มันไม่ได้บังคับที่ติดแค่ที่ไหนที่หนึ่งซึ่งผมก็รู้สึกว่าตรงนั้นเราเป็นนักกีฬาเราเดินทางบ่อย ถ้ามีโอกาสไปที่ไหนก็สามารถเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองทองที่แบบที่ในเมืองผมก็ไปเกสรผมก็มาที่เดอะปาร์คผมก็ไปที่อโศกคือมันก็สะดวกสบายตรงนี้ครับแล้วเรื่องเครื่องก็ไม่ต้องพูดถึง ถ้าใครได้มาลองใช้ก็จะรู้แล้วว่าคือมันคุณภาพระดับหนึ่ง ของของประเทศอยู่แล้วครับผมก็ ส่วนตัวเองก็ก็มาเล่นที่ Jetts Black บ่อยครับก็อยากจะให้ทุกคนมาลองจริงครับคือถือว่าเป็น Luxury Gym ได้เลยก็ก็พูดไปได้ครับคือ Jetts Black ก็เป็น ตอนนี้อันดับต้นๆของประเทศครับผมก็อยากจะให้มาลองจริงครับแล้วก็การดูแลการ service ทุกอย่างของของ staff ที่นี่ก็ถือว่าดีมากเลยครับ หวังว่าได้เจอทุกคนครับผมตอนนี้จริงๆเทย่าก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ Jetts ครับ เทย่าปกติก็มาออกกำลังกายที่นี่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ เทย่าท้องหกเดือนแล้ว ซึ่งผมก็ให้ทั้งเทย่าทั้งก็ลูกที่หนึ่งปีหกขวบไปอยู่ที่สมุยครับที่บ้านเราเราก็สร้างบ้านที่สมุย ซึ่งให้เขาไปไปใช้ชีวิตอยู่นั่นครับก็ไปบินไปกลับครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมก็จะบินตามไปครับผมแต่ชีวิตก็ถือว่าดีครับผมอ่าก็ตื่นเต้นครับคือคือต้องยอมรับว่ามิลานี่หนึ่งปีหกเดือนที่ผ่านมาก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ อ่าคือเราเราคิดว่าเรารัก เรารักฟุตบอลเรารักครอบครัวอะไรมาไหมแต่ว่าพอมีลูกคนหนึ่งจะไม่รู้ว่าอธิบายคำว่ารักยังไงเลยครับคือรักมากรักที่สุดแล้วก็คือเราก็ตื่นเต้นว่านิลาจะมีน้องผู้ชายที่เล่นด้วยคือจริงๆก็ครอบครัวเราก็จะเติบโตแล้วก็เราก็ ถือว่าตื่นเต้นแล้วก็ เขาเรียกอะไรคือ excited มากกว่าครับก็ก็ excited ว่าจะเป็นยังไงครับในชีวิตข้างหน้าของเรารู้ครับรู้ครับคือก็ถามถ้าถามว่าแบบน้องอยู่ไหนเขาก็ชี้ที่ท้องแม่แล้วก็ไปจูบก็แบบเหมือนก็แบบน่ารักครับคือเราเขาก็รู้เรื่องทุกอย่างแล้วตอนนี้คือ บอกว่าแบบน้องอยู่ไหนเขาก็ชี้บอกว่าพ่ออยู่ไหนก็อยู่ตรงนี้คือเขาเขารับรู้ว่าอ่าคือเรามีหมาสองตัวด้วยที่บ้านคือเหมือนก็ผมก็เห็นแล้วแล้วการดูแลที่เขาแบบให้แบบไปกอดหมาไปจูบหมาตลอดคิดว่าเออถ้าถ้ามีน้องผมคิดว่าเขาจะเป็นพี่สาวที่ดีแน่นอนเลยครับก็ตื่นเต้นครับพี่เราเราก็บอกบอกไม่ได้เพราะว่าเหมือนผ่านมาหนึ่งปีหกเดือนก็ถือว่าเป็นการชีวิตที่เปลี่ยนมากพอสมควรแต่พอสองคนผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นแล้วก็เราก็ตื่นเต้นกับการใช้ชีวิตที่สมุยด้วยครับเขาบอกว่าเดือนธันวาวันที่ยี่สิบสองครับซึ่งเทย่าก็คลอดธรรมชาติครับซึ่งไม่แน่ไม่นอนว่าตอนไหนครับแต่ว่าอันนั้นกำหนดคลอดวันที่ยี่สิบสองครับ